อ้าว สวัสดีนะคะเพื่อนๆทุกคน ช่างมาแล้วนะคะ ช่างก็หยุดไปนานนะคะเพื่อนๆ อ่า วันนี้เนาะช่างก็จะให้มาดูลูกค้าของช่าง เพื่อนๆสังเกตเห็นทรงผมด้านหน้าที่มันกางออกมาไหมคะ ที่ช่างให้ดูทั้งฉายด้านหน้าของลูกค้า ผมด้านข้างของลูกค้าอีกด้านหนึ่งเห็นไหม มันจะกางออก ลูกค้าบอกเอารองทรงต่ำ อ่า เพื่อนๆคิดสภาพผมสิคะ ถ้าเพื่อนๆเห็นผมอย่างนี้แล้วลูกค้าสั่งรองทรงต่ำอ่ะ เพื่อนๆจะตัดได้ไหม ในเมื่อผมด้านข้างมันกางออกมาอย่างนั้น ถ้าเพื่อนๆนึกถึงตามหลักความจริงแล้วเนี่ย มันสามารถจะตัดได้ไหม อ้าว วันนี้ช่างก็เลยนำทรงนี้มาให้ดู ก็คือว่าฝืนฐานผมไม่ได้ตามที่ลูกค้าต้องการนะคะ ถ้าผมมันกางออกมาอย่างเงี้ย และบอกว่าตัดรองทรงต่ำอ่ะ เอ่อ ถึงตัดออกมายังไงมันก็ไม่สวยนะคะเพื่อนๆ มันก็เลยต้องเป็นทรงที่ช่างเนี่ยต้องดีไซน์ให้กับลูกค้านะคะ อ้าว ช่างก็เลยใช้เบอร์สามในการคลีนความยาวรอบศีรษะอย่างที่เพื่อนๆได้เห็นอยู่นี้นะคะ แล้วส่วนด้านที่เพื่อนๆเห็นช่างกำลังจะถ่ายอยู่นี้ ก็เป็นช่วงที่นะคะ ช่างจะใช้วิธีการใช้เบอร์สามนี่แหละในการคลีนนะคะ ตัดส่วนที่มันกางออกเนี่ย ใช้เบอร์สามเนี่ยคลีนให้สั้นไปเลยนะคะ นี่อย่างที่เพื่อนๆกำลังเห็นอยู่นี่ เพราะว่ามันไม่สามารถที่จะตัดงานให้เป็นรองทรงต่ำได้เนาะ ไอ้ผมลูกค้าเนี่ยเห็นไหม บางคนยาวออกมาแล้วมันไม่ลู่ มันไม่ลู่ลง ถ้าลูกค้าสั่งรองทรงต่ำเนี่ย เราก็ตัดออกมาแล้วมันก็ไม่สวยเนาะ ช่างก็เลยใช้เทคนิคตัดตามฐานผมที่มันสามารถจะเอาทรงไหนมาใส่ให้ลูกค้า แล้วมันออกมาสวย ช่างก็เลยใช้วิธีการคลีนด้านข้างที่มันกางออกมาทิ้งไปเลยนะคะ เพราะว่าเราไม่สามารถที่จะตัดรองทรงต่ำตามที่ลูกค้าอยากได้ได้เนาะ ถ้าทรงผมลักษณะนี้เนาะ อ่า ไม่ใช่ว่าลูกค้าสั่งรองทรงต่ำ เอาแล้วก็ตัดไป แต่งานออกมาไม่สวย บางทีลูกค้าเขาก็ไม่ได้ทราบหรอกเนาะว่างานที่เขาอยากได้กับฐานผมหรือว่าศีรษะเขาที่มันมาเนี่ย มันจะออกมายังไง มันจะออกมาก็คือความคาดหวังของเขาคือสั่งทรงไหนออกมาแล้วมันต้องสวย แต่ความเป็นจริงแล้วนะคะเพื่อนๆ เราก็ต้องพิจารณาฐานผมลูกค้าว่าเออ ถ้ามันตัดต่ำอะมันไม่สวยนะ เออ ช่างก็เลยต้องเป็นงานที่ช่างดีไซน์ให้ สำหรับลูกค้าท่านนี้ของช่างเนาะ มาถึงก็ไม่ต้องสั่งทรงนะเพื่อนๆเนาะ เพราะว่า อย่างที่ช่างเคยทำให้เพื่อนๆดูไปในหลายคลิปว่า ลูกค้าเขาไม่รู้ทรงหรอก เนาะ แต่เราจะตัดยังไงเนี่ยให้มันเข้ากับใบหน้าเขามากกว่านะสำหรับลูกค้าส่วนใหญ่ที่มาตัดที่ร้านช่างเนาะ แต่ว่าการที่เราอะคิดและพิจารณาเองอะมันก็มีส่วนเสียเหมือนกันเนาะ มันก็ไม่ใช่ว่า ลูกค้าทุกคนที่เราตัด ออกไปแล้วเขาจะชอบทุกคน บางคนน่ะเขาชอบ เราก็ตัดออกไปสวยเนาะ แต่บางคนเขาก็ไม่ได้ชอบที่จะตัดให้มันขาว บางคนก็ชอบตัดให้ดำ บางครั้งช่างก็ลืมที่จะถามความต้องการของลูกค้าก่อน มันก็ทำให้เราเสียลูกค้าเหมือนกันเนาะ เออ คนไหนที่เขากลับมาตัดกับเราบ่อยๆ ก็หมายความว่า เออ เขาชอบงานที่เราดีไซน์ คนไหนที่เราดีไซน์ไปเราลืมถาม มันก็เป็นส่วนเสียเนาะ ช่างก็จะมาพิจารณาตัวเองให้เพื่อนๆได้ฟังว่า บางครั้งมันก็มีส่วนเสียเนาะในการที่เราไม่ได้ถามความต้องการของลูกค้าก่อน แล้วเราค่อยมา create งานให้มันเข้ากับทรงเนาะ บางครั้งช่างก็ลืม ในบางครั้งเนี่ยช่างก็ลืมเพราะว่าลูกค้าส่วนใหญ่เนี่ยมาถึงปุ๊บนั่งปั๊บช่างตัดปุ๊บ บางคน ช่างก็เพิ่งมานึกขึ้นได้ว่าเออเฮ้ยเขาไม่ได้ชอบสีแบบตัดให้มันขาวเขาชอบตัดแบบดำเราก็ตัดพลาดไป บางครั้งเราก็ไม่ได้ตัดไม่ไม่สวยเนาะแต่ลูกค้าเขาก็ไม่ได้ชอบ บางทีอ่ะเออช่างก็จะตั้งสติว่า ถ้าลูกค้ามาเราควรถามเขาก่อนว่าชอบแบบขาวไหมหรือไม่ขาวถ้าคนไหนที่เราเคยตัดประจำแล้วเขาชอบที่เราตัดเขาไม่ได้ ต้องการอย่างงู้นอย่างงี้อย่างนั้นเราค่อยตัดตามจินตนาการเรา ช่างก็เสียลูกค้าไปหลายคนเนาะจากการที่ช่างสังเกตแล้วไปเห็นลูกค้าเขาตัด บางทีความเคยชินของช่างเนาะมันจะเกิดการดีไซน์ออกมาทันทีเมื่อเห็นใบหน้าลูกค้า เนี่ย มันก็ทำให้เราเสียลูกค้าเหมือนกันจากการที่เราตาตามใจตัวเอง ลืมถามลูกค้าแต่ถ้าเราถามเนี่ยเราคงจะไม่เสียลูกค้านะคะเพื่อนๆ ช่างก็มีนะไม่ใช่ว่าช่างจะเอาแต่ข้อดีของตัวเองมาเล่าให้เพื่อนๆฟัง นี่มันก็คือข้อเสียอย่างหนึ่งของการเป็นช่างเหมือนกันนะ ช่างก็จะมาเออพูดให้เพื่อนๆฟังว่าเออ มันก็มีข้อเสียเหมือนกันเนาะจากการที่เราไม่ได้ถามแต่ถามว่าเราตัดออกไปแล้วมันขี้เหร่ไหมมันก็ไม่ขี้เหร่แต่ว่าลูกค้าเขาไม่ชอบนะคะเพื่อนๆไอ้สิ่งที่เขาชอบเราก็ตัดออกไปสวยแต่บางทีเราก็ลืมที่จะถามเขาว่า เขาชอบแบบไหนนะคะเพื่อนๆ ก็สำหรับคลิปนี้ช่างก็จะ มานำเสนอให้เพื่อนๆได้ทราบว่าบางครั้งถึงเราจะตัดดูใบหน้าลูกค้าว่าจะทรงไหนเหมาะกับเขา แต่เราก็ควรที่จะถามแล้วก็ไกด์ไลน์ลูกค้าในบางท่านนะคะ บ้างเนาะว่าลูกค้าชอบแบบไหนนะคะเพื่อนๆ วันนี้ก็คือคลิปนี้ก็คือช่างก็จะมาเล่าในส่วนของความผิดพลาดของช่างที่มันเกิดขึ้นแล้วทำให้เราเนี่ยเสียหายเนาะ ลูกค้าก็จะไม่กลับมาตัดกับเรา แล้วก็ช่างก็จะให้ดูว่างานเนี่ยทรงผมมันบังคับให้เราต้องตัดทรงที่ไม่ได้อย่างที่ลูกค้าอยากจะได้เนี่ย มันเป็นยังไง ฐานผมเขาเป็นยังไง ฐานผมกลางออกมาแบบนี้มันจะตัดยังไงให้มันออกมาสวยนะคะเพื่อนๆ วันนี้ช่างก็เลยจะมานำเสนอให้เพื่อนๆดู มันก็เป็นทรงที่ช่างเคยตัดให้เพื่อนๆดูนั่นแหละ แต่ว่าช่างก็จะมาพูดเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยรายละเอียดนะคะ ว่าเออถ้าเราเจอฐานผมแบบเนี้ยเราควรจะตัดยังไง เราควรจะทำยังไงให้มันออกมาสวยนะคะ แล้วก็เพื่อนๆฟังช่างไปก็ดูเทคนิคการวางหวีของช่างไปด้วยเนาะ เห็นไหมเวลาช่างตัดผมอะช่างตัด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  ช่างจะไม่ตัดไปมองกระจกไป ถ้าเรารู้เทคนิควิธีการวางหวีที่ถูกต้องแล้วเนี่ย เราจะสามารถตัดผมโดยที่เราไม่ต้องมองกระจกไปตัดไปมองกระจกไปตัดไปเนาะ ช่างสังเกตช่างไหม ช่างก็จะตัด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  แล้วช่างค่อยมาหมุนเก็บรายละเอียดกับกระจกนะคะ โดยภาพรวมช่างก็จะตัดอย่างนี้นะคะ เพื่อนๆ ว่าตัดยังไงให้มันไว ตัดยังไงว่าเห็นฐานผมอย่างนี้ แล้วเราควรจะตัดยังไงนะคะ เพื่อนๆ เนาะ สำหรับผมด้านบนเนาะ เพื่อนๆก็คงจะเคยเห็นช่างตัดบ้างแล้วแหละ แต่ว่าเหมือนเดิมเราก็ต้องใช้ประสบการณ์และการพิจารณาฐานผม อ่า ฐานผมบางคนตรงมากๆ เราจะไปตัดให้มันตรงเท่ากันทุกด้านก็ไม่ได้ ถ้าฐานผมคนไหนที่เขาลู่อ่อน สามารถเป๋ซ้ายเป๋ขวาได้ เราก็ตัดในส่วนของด้านข้างให้มันเท่ากันสองข้างได้ อ่า อย่างลูกค้าช่างคนนี้เหมือนกันเนาะ ฐานผมเขาเนี่ย เออ สามารถที่จะเป๋ซ้ายเป๋ขวาแล้วมันไม่ลู่ลงเนี่ย เราที่เราสามารถที่จะตัดด้านข้างสองข้างเนี้ยให้มันเท่ากันได้ สำหรับลักษณะผมอ่อน แล้วก็เป๋ซ้ายเป๋ขวาได้อย่างเงี้ย แต่ถ้าเป็นลักษณะผมที่มันแข็งๆตรงๆ เพื่อนๆจะมาตัดให้สองข้างให้มันเท่ากันเนี่ย มันไม่ได้เนาะ เพราะผมพวกแข็งๆตรงๆเนี่ย ถ้าเราตัดสั้นปุ๊บเนี่ย มันจะดีดกลับ เวลาเขาไปเป๋ปุ๊บ มันก็จะเป๋ไม่ได้ เพื่อนๆก็ต้องพิจารณาฐานผมเนาะว่าฐานผมแบบนี้ตัดได้แบบนี้ ฐานผมแบบนี้ตัดได้แบบนี้ เอ่อ จะให้มันตัดออกมาและให้มันเหมือนกัน ในลักษณะของการตัดผมด้านบนให้มันเหมือนกันเนี่ย มันก็เป็นไปได้ยากเนาะเพื่อนๆเนาะ เราต้องใช้วิธีการประสบการณ์เยอะๆ แล้วก็พิจารณาว่าความเป็นไปได้มันได้ไหมเนาะ เราตัดไปเรื่อยๆ เราก็จะพอจะรู้ว่าเราจะทำยังไง ว่าเออฐานผมอันนี้มันเป็นอย่างนี้นะ ฐานผมอย่างนี้มันเป็นอย่างนี้นะ เราก็จะพิจารณาฐานผมได้เอง โดยอัตโนมัติเนาะเพื่อนๆเนาะ สำหรับผมทรงนี้เนาะก็คือฐานผมที่มันกางออกมา ถ้าเพื่อนๆเห็นแบบนี้ เพื่อนๆไปเจอแบบนี้ ในลักษณะที่เพื่อนๆไปเป็นช่างตัดผม อ่า เพื่อนๆก็นึกถึงช่างแล้วกันเนาะ ว่าเราควรจะแก้ไขฐานผมเนี่ย ด้านข้างเนี่ยเราควรจะตัดยังไง ให้ลูกค้าออกมาสวยนะคะ นี่ นี่ก็คือลูกค้าประจำของช่างอีกท่านหนึ่ง โดยที่ไม่ต้องมาบอกทรงละ ถ้าช่างเห็นฐานผมปุ๊บ ช่างก็ตัดให้ลูกค้าเลยเนาะ โดยไม่ต้องบอกว่าเอาทรงนั้นทรงนี้ แล้วลูกค้าเขาก็ไม่ได้รู้กับเราด้วยว่าทรงเนี้ยมันเรียกว่าทรงอะไร แต่ตัดออกไปแล้วเขาชอบ เขาก็จะกลับมาเป็นลูกค้าประจำของร้านช่างนะคะ เพื่อนๆ แล้วก็เนาะในส่วนของช่างก็อยากจะเล่าว่าเออในช่วงภาวะเศรษฐกิจอย่างนี้เนาะ เอ่อ ลูกค้าช่างก็มา เออ ตัดกันจนสนิทสนม ตัดกันจนเหมือนเป็นญาติพี่น้องเนาะ บางคนตัดกันจนแบบ เออ คุยสนิท เห็นหน้ากันคุยกันอะไร เรื่องนั้นเรื่องนี้ได้ บางคนเขาก็ช่าง วันนี้ก็มาขอลาช่างกลับบ้านนอกเนาะ เออ เป็นเพราะภาวะเศรษฐกิจเนาะเพื่อนๆเนาะ เออ อยู่ไม่ได้ เขาก็ต้องไป ก็มาลาช่าง ช่างก็ขาดลูกค้าประจำของช่างไปแล้วอีกหนึ่งรายนะคะ สำหรับเดือนนี้เนาะ ก็มันเป็นเรื่องปกติเนาะทุกคนเนาะ ภาวะเศรษฐกิจมันบังคับ มันก็ต้องเป็นไปตามอย่างที่มันเป็นไปเนาะ เออ ช่างก็ต้องหาทำยังไงให้เราหาลูกค้าใหม่เพิ่มได้ เพิ่มให้ได้นะคะ ถ้ายังไงก็ช่วงเศรษฐกิจอย่างนี้ช่างก็ขอเป็นกำลังใจเนาะ ให้กับเพื่อนๆทุกคนไม่ว่าอาชีพไหนก็แล้วแต่เนาะเพื่อนๆเนาะ เป็นเหมือนกันหมดเนาะ ช่างก็เป็นนะ ลูกค้าช่างก็ไม่ใช่ว่าจะเท่าเดิม ลูกค้าช่างก็ลดน้อยลงเหมือนกันนะคะเพื่อนๆ จากคนที่เคยมาตัดทุกเดือนก็กลายเป็นสองเดือนมาตัด สามเดือนมาตัด บางคนสี่เดือนมาตัด บางคนหกเดือนมาตัด บางคนเจอกันสองปีหนึ่งครั้งก็มีนะคะเพื่อนๆ อ่า ถ้ายังไงก็ถึงช่างจะมาช้าแต่ก็มาเนาะ เพื่อนๆก็ดูช่างให้จบแล้วกัน สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณมากเนาะ ถึงช่างจะหายไปนานก็ยังมีผู้ติดตามช่างดูคลิปของช่างเหมือนเดิม ยังไงก็เป็นกำลังใจให้ช่างต่อไปแล้วกันเนาะ ถึงช่างไม่ได้ลงคลิปเป็นประจำแต่ช่างก็จะลงนะคะ ถ้ายังไงก็เพื่อนๆก็ไปดูคลิปอื่นก่อนก็ได้ เพราะว่าช่างมีต้องสองร้อยกว่าคลิปนะคะ อ่า เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะเพื่อนๆนะ บ๊ายบาย